เห็นแล้วสวัสดีครับวันนี้คนผมเป็นคนพีครับผมจะมาเล่นไมน์คราฟต์2.5.0ในชีวิตเราต่อผมจะขี่ม้าไปรับเพื่อนๆผมนะ ไหนม้าขาว ขี่ยังไงก็บังคับมันไม่ได้หรอกใส่อานให้มันยัง ม้าเลือดน้อยปะ โอเคตรงนั้นแหละ รออยู่นั่นแหละ นั่นแหละแสดงว่าผมตีมัน ตรงนั้นเลยใช่เลย คิวอยู่ไหน เดี๋ยวดำ อ๋อ อยู่ในหมู่บ้านล้างวะ เดี๋ยวเพิ่ง เดินหาทางกลับไปก่อนขอผูกม้าไปก่อน น้องคิว ข้าพาม้ามาด้วย เร็ววะล่ะ ไอคิวม้าดำตัวนั้นโคตรเร็วอ่ะ อุ้ย เชฟ เอ็งลองตายแล้วเกิดใหม่ดิ เอ็งลองตายแล้วเกิดใหม่ ไอ้มิกฆ่าตัวตายดิ มิก ฆ่าตัวตาย เออ ตายยัง เร็วๆดิ เอาเนี่ยไอคิวออกเหรอ ครับกับรอบนี้ผมก็ว่า ผมจะมาหา อะไรดี หาหนังวัวเพื่อการจะเกาะไอ้ม้าผมนะ เจอยังเนี่ยตายยัง โอเคค่ะเห็นแล้ว นี่เห็นข้ายัง ตามมา จะบอกนะว่าม้าวิ่งเร็วไม่อยากจะพูด เข้าบ้านเลยคิวไปเลย เข้าบ้านเลยคิวไปนอน เออ นี่มันหมู่บ้าน เออ อ๋อเนี่ย แง่ไม่ต้องคราฟรั้วเลย มีรั้วหลังบ้านให้อยู่แล้ว สุดยอด